อย่าเสียงดังนะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่หมาอย่างเราขอร้อง อย่าบอกแม่นะ ความลับที่หนึ่ง เราไม่ได้เกลียดการอาบน้ำ แต่เกลียดเปียก ไม่ใช่ว่าหนูเกลียดอาบน้ำนะ แต่ทำไมต้องเปียกทุกครั้งอะแม่ อืม ความลับที่สอง เรารู้ว่าอาหารที่แม่กินอร่อยกว่า แม่บอกว่านี่เผ็ด หนูกินไม่ได้ แต่แม่รู้ไหม น้ำลายหนูไปถึงพื้นแล้วนะ ความลับที่สาม ของเล่นที่เราชอบ คือของที่แม่ไม่ให้ ของเล่นหมาอันละสองร้อยไม่เคยสน แต่รีโมทนี่สิ โห น้องมันคลาสสิกมาก ความลับที่สี่ เราแกล้งทำเป็นฟัง แต่จริงๆ <laughs> เวลาแม่พูด อย่าขึ้นโซฟา เราทำเป็นเอียงหัวแบบว่า อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะแม่ แต่จริงๆอ่ะ เราก็ขึ้นอยู่ดี <laughs> ความลับที่ห้า เรารู้ว่าแม่รักเราที่สุด แต่เราก็แกล้งงอนให้แม่ง้ออยู่ดี แม่กลับมาช้าใช่ปะ หนูไม่พูดด้วยหรอก เว้นแต่แม่จะมีขนม แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนูจะรักแม่ตลอดไปนะ แต่ความลับพวกนี้อย่าบอกแม่นะ นะนะนะ รักนะคะ จากใจ Chrissy Chi Club